สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 13 เดือนกรกฎาคม อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารแบบเชิงลึกนักลงทุนสามารถอ่านรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID ด้านล่างได้เลยนะครับ VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่ รับทองคำมูลค่าสูงถึง 10,000 US ดอลลาร์ เพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองในโปรโมชั่นของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่ 2 แล้วนะทุกท่านใครที่สนใจเรียนเชิญนะ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบปรับฐานนะครับ แต่จะเป็น risk on หน่อยๆนะ เพราะเราจะสังเกตเห็นว่าสกุลเงินที่มีความเสี่ยงอย่างนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย GBP ยังคงปรับตัวสู่บริเวณที่หน้าของตาราง โดยในส่วนของตัว US ดอลลาร์นะครับยังคงปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องเลยตั้งแต่ในช่วงของคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับบางคนถามว่าเอ๊ะคุณครับเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นครับทำไมราคาทองคำเนี่ยถึงได้ผันผวนขนาดนั้นปรับตัวร่วงลงไปเนี่ยแตะแถวๆระดับประมาณ 1,792 ก่อนที่จะมีการย้อนแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาเนี่ยไปทำจุดสูงสุดใหม่ในระหว่างวันนะครับคือในส่วนของตัวสำนักข่าวนะครับก็ไม่ได้แจ้งหลักการอย่างชัดเจนนะนักลงทุนแต่เราก็ต้องบอกว่าตัวของทองคำเนี่ยเขาก็ไปเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรนะครับตามหลักของเทคนิค แต่ก็แน่นอนครับพอเป็นแรงเทขายทำกำไรเนี่ยทีนี้เขาก็เลยสามารถที่จะฟื้นได้ในส่วนของตัวสกุลเงินที่มีความเสี่ยงของเราในวันนี้นะครับก็ได้รับแรงสนับสนุนจากการที่ดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะครับรวมถึงสกุลเงินขออภัยครับรวมถึงสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงหลายตัวเนี่ยยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นครับความเป็นสถานะตลาดแบบ risk on ยังไม่ได้มีการขานรับกับข่าวลบแต่อย่างใดไปดูการรายงานล่าสุดของทางคิสโก้กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสำหรับคนที่ถือทองคำฝั่งหน้า buy แต่ก็ต้องบอกกับนักลงทุนก่อนนะครับว่าตัวนี้จะยังไม่ได้ส่งผลกดดันอะไรให้กับราคาทองคำเท่าไหร่ ล่าสุดครับ Bank of America ได้ออกมาปรับคาดการณ์ราคาทองคำราคา silver ใหม่ในปี 2021 นี้โดยให้เหตุผลนะครับว่าทองคำเนี่ยเขามีการปรับตัวแข็งค่าได้จริงโดยได้รับแรงสนับสนุนจากการที่เงินเฟ้อมีการปรับตัวสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามทางด้านของธนาคารมองว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเนี่ยตัวนี้มันจะกลับมาเป็นลบกับทองคำโดยทางด้านของ Bank of America นะครับได้ปรับคาดการณ์ใหม่ว่าในปีนี้ 2021 ราคาทองคำน่าจะวิ่งวนเวียนอยู่ที่ระดับ 1,828 ปรับลดลงจากคาดการณ์ก่อนหน้าประมาณ 0.8% นะครับในขณะเดียวกันตัวของ Silver คาดว่าน่าจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 117.71 ดอลลาร์ ปรับลดลงจากคาดการณ์ก่อนหน้าประมาณ 3.9% เยอะพอสมควรเลยครับ โดยตัวของ silver เนี่ยนะครับที่เคยมีการปรับตัวสูงขึ้นก็ได้รับแรงสนับสนุนจากการเร่งการฟื้นตัวของเศรษฐกิจครับทุกท่าน ตัวนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับ เพราะหากว่าธนาคารกลางสหรัฐมีการปรับเปลี่ยนมุมมองจริงๆเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันจะเป็นแรงสนับสนุนให้กับตัวของ US ดอลลาร์กลับมากดดันบรรดาสกุลเงินหลักรวมถึงราคาทองคำครับไปดูกันที่ข่าวนอกตารางตัวอื่นครับออสเตรเลียล่าสุดแล้วนะครับผมซิดนีย์ ได้มีการประกาศขยายระยะเวลาการล็อกดาวน์ไปอีกนะฮะ 4-6 สัปดาห์เลยทีเดียว สืบเนื่องจากว่านะครับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทำให้ล่าสุด Goldman Sachs ได้ออกมากล่าวไว้แล้วนะครับว่าเขาขอปรับคาดการณ์การเจริญเติบโตนะฮะในไตรมาสที่ 3 ของออสเตรเลียใหม่แล้วกัน คือก่อนหน้านี้ทางด้านของ Goldman Sachs มองไว้ว่าออสเตรเลียไตรมาสที่ 3 ตัวเลข GDP น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับแต่ปรับไปปรับมาดูและสถานการณ์ไม่น่าจะดีขอปรับลดลงแล้วกันเหลือเพียงแค่ 0.6% เท่านั้นเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยทุกท่านอ้าวแล้วแบบนี้มันไม่เป็นลบต่อออสเตรเลียเหรอครับคุณทำไมยังอยู่หน้าตารางอันนี้ยังไม่ได้เป็นลบเป็นการคาดการณ์จากสถาบันการเงินเฉยๆนะครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ถัดมานักลงทุนครับรอยเตอร์โพลนะฮะมีการออกมากล่าวเอาไว้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นการจัดทำผลสำรวจนะครับว่า ทางธนาคารกลางของสหภาพยุโรปหรือว่า ECB เนี่ยคาดว่าจะมีการทำ QE tapering นะฮะในช่วงหลังจากการประชุมเดือนกันยายนครับเป็นการทำผลสำรวจนะครับกับนักเศรษฐศาสตร์51ท่าน36ท่านเห็นพ้องตรงกันว่าเดี๋ยวน่าจะมีการทำ tapering ในช่วงของเดือนดังกล่าวตรงนี้เวลาทำแล้วส่งผลอย่างไรครับมีความเป็นไปได้ที่จะหนุนให้กับตัวของยูโรเหมือนกันแล้วตอนนี้หนุนเลยไหมตอนนี้ยังครับเพราะว่าตัวนี้เป็นการทำผลสำรวจกับทางนักเศรษฐศาสตร์เท่านั้นเองไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อตัวกราฟของเรามากมายเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามวันนี้นักทุนก็จับตาดูกันให้ดีๆครับในช่วงคืนวันพุธพฤหัสเนี่ยจะมีการแถลงการสำคัญของประธานเฟดนะครับการที่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างดาวโจนส์ยังคงปรับตัวแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องแบบนี้การลดสถานะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันแล้วมันอาจจะฉุดในส่วนของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ของเราเนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงไปด้วย และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ